มีกลาโหมแบบนี้กองทัพต้องโดนสั่งห้ามใช้อาวุธเหมือนปี54แน่ๆเลยครับป่าไปพูดไปพูดมาบอกว่าเราได้คุยกับเขมรแล้วเขมรเขาปลื้มเรามากเลยการเจรจาจะมีการเกิดขึ้นปรากฏว่าพอไปพูดเสร็จปุ๊บ ไอ้นายพลเอกเตียเซเฮฮาฮาเป็นไงครับแม่งออกมาแถลงข่าวที่กองทัพเขาเลยเขาบอกโปรนกระอ่อนแต่กระกราโหมไทยกระอุนโตมประเสียม ตื่นสน้อยกอยประอานตูนปรุนประแอนพุทธประอันกุรตากัมพูเจีย ก็หมายความว่าสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาของทหารพูดไม่เป็นความจริง นะครับเราไม่เคยคุยกับประเทศไทย ไม่เคยคุยแม้แต่ครั้งเดียวหลังจากที่ไปพบกับนายภูมิธรรมครั้งนั้นและหลังจากนั้นมาผมไม่เคยคุยกับประเทศไทยอีกเลยแล้วเป็นไงครับท่านรัฐมนตรีเป็นยังไงครับ เขาตบหน้าท่านแหกเลยนะนี่ท่านโตแล้วนะ เรียบร้อยเลยเขาบอกว่าท่านโกหกอะ โอ้แล้วท่านเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วท่านไปโกหกยังไงวะเนี่ย เขาดูท่านอยู่ พอท่านพูดเสร็จปุ๊บเขาสวนเลยเขาบอกเขาไม่เคยคุยกับท่าน แล้วท่านเอาอะไรมาพูดว่าคุย อายเขาไหมนั่นนะผมถามจริงๆอายไหมถ้าท่านเป็นเด็กแถวบ้านก็คือเป็นไอ้เป๋อไอ้ป่องนะท่านเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านต้องอะไรท่านต้องกล้าที่จะพูดความจริง ท่านต้องบอกสิว่ายังไม่ได้คุยและไม่คิดจะคุยเราไม่จำเป็นต้องคุยประเทศไทยมีเอกราชนะครับประเทศไทยเรามีแผ่นดินอยู่ตรงนี้ตรงนี้และที่สำคัญผมจะสั่งปิดปราสาทตาเมืองธมซะด้วยซ้ำไปเราต้องแข็งใส่เขาไม่ใช่ไปบอกในสภาก็บอกว่าอ๋อเราคุยกันเราเราก็จะคุยกันคุยกันและสุดท้ายพอคุณคุยกันไปคุยกันมาเขาบอกเขาไม่ได้คุยกับคุณ ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ฮุนมาเน็ตก็บอกไม่คุย เขายังพูดเลยว่าไงครับเขายังบอกว่าคนไทยรัฐบาลไทยจะไปคุยกับเขา แล้วไม่ต้องมาคุยกับผมผมไม่คุยถ้าคุณไม่เปิดด่านผมไม่คุย เห็นไหม เสียหมาไหมล่ะแล้วแม่งเราไปคุยกับมันจริงหรือเปล่าพอมาวันนี้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมบิ๊กเล็กเป็นยังไงครับหน้าเหลือเท่านี้เนี่ยหน้าเหลือเท่านี้ก้อยเนี่ยเหลือเท่านี้ เจอพลเอกเตียเซเฮฮาฮาออกมาพูดเลยแล้วเขาพูดต่อหน้านายทหารของเขาทั้งนั้นเขาบอกว่าเป็นยังไงครับเขาบอกเขาไม่เคยคุยกับคนไทยและเขาไม่คิดจะคุยด้วย เสียหมาเลย เขมรมันร้องเพลงไงรู้ไหม การเปรี้ย ตนนต้อยก็แปลว่าทั้งหมดแถวตรงโกนระออยก็แปลว่าจัดแถวก็เนี่ยดึงเปี้ยแสดงว่านิ่ง ปนโตโอนโกนประอางโกนเกรงทันตรกรรมบุเจีย ทึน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  ตะลุดตุดอ่างคุณนางเต็มบานตุ๊กแกเป่าปีหย่อยอีหย่อยอดตรตีแช่งแต่คุณนางปากแวงก็เดินไปดูสะดุดขี้หมูล้มลงปัดแตก นี่คือเพลงชาติมันเดิมเลยนี่ไม่มีใครรู้ไง นี่ดีนะกูรู้อยู่คนเดียวลองไปร้องดูเนี่ยมันไม่ขอตรวจบัตรประชาชนแล้วถ้าเกิดเจอคุณเดินไปที่เขมรนะ เราอายุไม่ใช่น้อยแล้ว เราเป็นถึงรัฐมนตรีแล้ว โธ่จริงป่ะถ้าเป็นผมแล้วผมไม่พูดอย่างท่านหรอก โอ้เหลือนิ้วเดียวยังเยอะไปยังเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะโอ้เหลือไม่ถึงเซนน่ะ ก็เหมือนกับใครอ่ะเหมือนกับไอ้กองทัพภาคที่3สมัยก่อนบอกแม้กะเหลี่ยงนะฮะแม้แต่พวกว้าเนี่ยมารุกอธิปไตยเราแม้แต่เซนเดียวเราก็จะไม่ยอมปรากฏว่าแม่งลุยมาตั้ง2 กิโลไอ้เหี้ยแถมยังเอาปืนไล่ยิงคนของเราอีก กว่าจะผลักดันมันได้กว่าจะไล่มันได้ทำหนังสือประท้วงต้นไม้หมดป่าไปแล้วอะนะครับกว่าจะประท้วงเราประท้วงมาตั้งกี่สิบปีประท้วงมาเกือบ30 ปี แม่งประท้วงจนป่าเลยต้นไม้เราหมดป่าไปแล้วเพราะต้องตัดเอามาทำกระดาษไง จริงแบบพอมาวันนี้แม่งมาเจอไงแม่งมาเจอรัฐมนตรีพูดอย่างนี้อีกนะครับนะ เขาคิดจะปกป้องประเทศไทยบ้างไหมผมไม่รู้ คือถ้าเกิดพูดอย่างนี้คือท่านไม่ผิดที่ท่านจะพูดอย่างนี้ท่านรัฐมนตรีท่านจะพูดอย่างนี้ท่านไม่ผิด แต่ถ้าเกิดท่านจะพูดอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอาพระมาเป็นรัฐมนตรีดีกว่าจริง นะ มันจะได้ไม่กล้ามาสวนพระ เขาบอกเขาไม่เคยคุยกับคนไทยหลังจากเขาคุยกับภูมิธรรมครั้งสุดท้ายที่ค่ายทหารปราจีนบุรีตรงสระแก้วแล้วก็คือจบ จากนั้นมาเขาไม่คุยอีกเลย แล้วเราไปพูดได้ยังไงว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วคุยกันเรียบร้อยคุณตกลงนี่ท่านรัฐมนตรีท่านไปคุยกับใครมาถามจริงๆท่านไปคุยกับไอ้ตาซ้อไปแอมมาหรือเปล่าหรือยังไงหรือท่านไปคุยกับใครหรือท่านนอนหลับแล้วท่านฝันว่าท่านไปคุยเหมือนผมอะไอ้เหี้ยฝันแล้วก็นอนหลับเสือกไปฝันเจอฮุนเซน จริงไหมครับมันอายแทนคนทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยคนทั้งประเทศอายเลยอะใช้คำพูดหลอกประชาชน หลอกอยู่ตลอดคือผมพูดเสมอว่าวันนี้คนไทยเนี่ย เขาไม่ได้แดกหญ้าหวาน เขาไม่ได้แดกขี้ เขามีโซเชียลเขาดูข่าวต่างๆเขาดูหมดอะ เขารู้หมดแล้วเขารู้ถึงขั้นคนไทยบางกลุ่มคนไทยบางคนเขาถึงขั้นวางแผนให้กองทัพเรียบร้อยเลย อย่างกูเนี่ยกูวางแผนให้เลยเจอหน้าก็ยิงเลยจะคุยอะไรเสียเวลา คนแบบนี้คุยไม่ได้จริงไหมครับ แล้วคุณไปคุยกับใครที่คุณฝันนะ วันนี้คุณต้องคุยความจริงวันนี้ประชาชนอยากรู้ความจริงคุณดูสิ กองทัพบกเขากองทัพบกแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพภาคที่1นะเขาอุตส่าห์สร้างภาพขึ้นมาซะดีเลยลงมือปฏิบัติถึงแม้ว่าจะช้าไปนิดนึงแต่เขายังได้ทำประชาชนยังได้เห็น คนแห่ไปให้กำลังใจแต่นี่มาจากไหนไม่รู้ก็กูคิดว่าตัวแรกผ่านไปตัวที่สองจะไม่มีไงที่ไหนได้เหี้ยมากันอีกแล้วมากันเหมือนเดิมเลยแล้ววันนี้มึงนั่งโกหกคนไทยทั้งประเทศอ่ะมึงคิดว่าคนไทยก็จะเชื่อมึงไหมทีเนี้ย ไม่เห็นเหรอรุ่นพี่เป็นยังไงอ่ะ จริงไหมครับรุ่นพี่มึงไม่เห็นเหรอ ทุกวันนี้หลุดจากกลาโหมไปแล้วเนี่ยยังจะเอาอย่างนี้อีกเหรอ จริงป่ะทำอะไรอย่าให้คนไทยเขาสงสัยเราต้องพูดความจริงทั้งหมดว่าตกลงคุณไปคุยกับใครนะทำไมคุณพูดเรื่องนี้แล้วทำไมเขาสวนกลับมาเรื่องนี้เขาบอกเขาไม่เคยคุยกับคุณ ก็กลายเป็นตัวตลกเลยนะ รัฐมนตรีบ้านเราแม่งเป็นตัวโจ๊กอยู่นายกเราก็เป็นโจ๊กทีหนึ่งแล้วมันเป็นถ้าอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันจะหาคนพูดตรงๆพูดจริงๆไม่ได้หรือไงครับวันนี้พอท่านพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ทางนั้นปฏิเสธมาบอกไม่จริงไม่เคยคุย ท่านไม่มีเครดิตเลยนะวันนี้เราไม่ได้ไปทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ไอ้เหี้ยเขมรมันคือคนข้างบ้าน และแม่งก็เหี้ยกับเรามาตลอด จริงไหมมีใครตอบผมได้บ้างในนี้ บอกตั้งแต่เราเกิดมารู้ว่าเขมรอยู่ติดกับเรามันเคยช่วยเหลืออะไรเราสักเรื่องไหมนะครับยกเว้นเรื่องมาขอตังอะไรเงี้ย ใครมีช่วยบอกหน่อยวะ มีแต่มาเป็นภาระของคนไทยเขมรทำให้จีนเสียหมามาหลายรอบแล้ว จีนไม่ไว้ใจตระกูลฮุน เดิมทีจีนไว้ใจฮุนเซนมากกว่าฮุนมาเนตเพราะไอ้ฮุนมาเนตเสือกไปเรียนในร้อยเวสปอย จีนเขาก็เลยไม่ไว้ใจ แต่ฮุนเซนมันยังทำตัวเป็นเด็กข้างไข่อยู่ไง เกาะไข่จีนอยู่แล้วตอนหลังมาเหี้ยพอไปเอาตังเขาไม่ได้ไปไงก็ไปยุให้ลูกเรียกอเมริกามาใช้อำนาจผ่านลูกจริงไหมครับมึงเป็นพ่อไม่ห้ามมันนะ สุดท้ายจีนเขาก็ไม่ไว้ใจตระกูลนะตระกูลฮุนเขาก็ไม่ไว้ใจ ปิดด่านมันสำปะหลังเราดีขึ้นนี่เปิดอีกแล้วเนี่ยเขาดินไงซื้อขายมันสำปะหลังกันเป็นว่าเล่นเลยทีเนี้ย จริงไหมครับเราขาดทุนให้เขามาตลอด นะครับของดีๆของเราที่มีราคาก็ปล่อยให้เขาเอาไปทำปูยี่ปูยำซะเราขาดทุนหมด เนี่ยมันเป็นแบบนี้